สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมรถเก๋งสองประตูนะครับผมหรือว่าคูเป้นะครับเราอยู่กับ Mercedes-Benz E Coupe ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะฮะสองคันนี้หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับแต่รหัสตัวถังเดียวกันก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับผมคันหนึ่งนะครับเป็นหน้าตาเก่าไฟสี่ก้อนส่วนอีกคันหนึ่งเป็นหน้าตา Facelift นะฮะหรือว่า Minor Change นะครับไฟก้อนเดียวนะทั้งคู่นี้มีความพิเศษที่เหมือนกันและก็มีความพิเศษที่แตกต่างกันด้วยนะครับผมท่านใดที่กำลังหารถสองประตูสปอร์ตหลังคากระจกไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าราคาทั้งคู่นี้ดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ เพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันทั้งสองคันนี้นี่สวยๆทั้งคู่เลยเห็นไหม มันหล่อจริงนะสองประตูของเบนซ์นี่ถือเท่มากๆขับไปไหนมาไหนสาวกรี๊ดแน่นอนนะครับผมแล้วจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้เลยครับ เรามาชมกันนะครับผมเบนซ์สองประตูสวยๆทั้งสองคันนี้นะครับผมแจ้งรายละเอียดก่อนนะฮะคันแรกทางขวามือท่านผู้ชมนะครับผมคือ อี สอง ห้า ศูนย์ ดับเบิลยู สอง ศูนย์ เจ็ด นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส เอ็ม สอง เจ็ด สี่ แล้วนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบพละกำลัง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมเกียร์ เจ็ด สปีดนะในส่วนของราคาครับผมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสวยๆเลยแล้วแพ็กเกจการตกแต่งเป็น เอ เอ็ม จี ด้วยหลังคากระจกนะครับส่วนคันทางซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับผมไฟสี่ก้อนนี่หน้าตาหล่อๆนะครับผมมีค่าสติกเกอร์ดำที่ฝากระโปรงด้วยโคตรเท่เลยนะครับคือ Mercedes-Benz E สองร้อย ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์รหัส เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรเทอร์โบนะครับผมพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับและก็ได้รับการเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ใหม่แล้วเป็นเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับผมแต่ตำแหน่งเกียร์ยังอยู่ที่คอนโซลกลางนะอ่าแต่ว่าเป็นเกียร์ใหม่นะเจ็ด สปีดนะครับผมเพราะว่าด้านหน้าของเขาไฟ daylight เป็นแบบตรงแล้วนะผมวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมระหว่างรุ่นเกียร์ห้า สปีดและรุ่นเกียร์ เจ็ด สปีดนั่นเองนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวนะครับผมเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับทั้งคู่นี้เลขไมล์ต่างกันอยู่พอสมควรนะครับผมนะโดยคันที่เป็นไฟก้อนเดียวเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะส่วนคันที่เป็นไฟสี่ก้อนเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับผม เก้าหมื่นหนึ่งพัน สิไม่ใช่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับผมช่วงเลขไมล์ก็ต่างกันอยู่พอประมาณเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับเริ่มจากที่คันไฟก้อนเดียวก่อน เราต้องดูของใหม่ก่อนว่าของใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วไปดูของเก่าซิว่าอะไรที่มันขาดหายไปนะครับผมเรามาเริ่มกันที่คันนี้นะครับนี่ อี สอง ห้า ศูนย์ Coupe ดับเบิลยู สอง ศูนย์ เจ็ด Facelift นะครับผมไฟก้อนเดียวนะครับ หน้าตาก็จะดูหล่อดูเท่ดูสปอร์ตมาก ๆ เลยนะผมเพราะว่าเป็นการออกแบบในสไตล์ Mercedes-Benz สมัยใหม่นะฮะเป็นไฟ หนึ่ง ก้อนนะครับด้านหน้าก็จะมีการปรับเปลี่ยนไฟจาก Bright Xenon มาเป็น แอล อี ดี นะครับผมและเป็น แอล อี ดี อัจฉริยะด้วยเป็น Intelligent Light System นะครับไฟหน้าลูกกอกนะฮะมันจะเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running ที่เป็น สอง เส้นแบบนี้ตามสไตล์ E class นะดูเท่เลยนะครับผมในส่วนของเปลือกกันชนหน้านี้ก็จะเป็นแพ็กเกจการตกแต่ง เอ เอ็ม จี Sport นะจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผมแต่จะได้ลิ้นที่เป็นโครเมียมนะเป็นลิ้นโครเมียมแบบนี้นะครับผมดูเท่เลยนะครับความปลอดภัยด้านหน้ามี park sensor ให้รอบคันเลยนะนี่ park sensor ก็เป็นเซ็นเซอร์กะระยะจะมีเม็ดเซ็นเซอร์แจ้งอยู่ในภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับในส่วนของล้อแม็กนะผมก็เป็นลายเดิม เป็นลายเดียวกับไฟสี่ก้อนนั่นแหละ แต่มีการทำสีนะครับผมเป็นสีดำปัดหน้าเงานะเป็นล้อ เอ เอ็ม จี เนาะดูเท่เลยนะครับผมในส่วนของดิสเบรกเป็นแบบเจาะรูทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่ เรามาดูใกล้ๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะเป็นดิสแบบเจาะรูสปอร์ตนะครับผมทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ดูเท่เลยนะในส่วนของยางนะครับผมคันนี้สวมใส่ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมขนาดของล้อนะครับผมเป็นขนาด ยี่สิบ ป่ะ สิบเก้า นิ้วไม่ใช่ ยี่สิบ นะ เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะ ขนาดของล้อนะครับผมก็ดูหล่อมากๆนะครับผมหันไปดูที่ล้อหลังสิเอล้อหลังก็ดูเฟี้ยวเหมือนกันนะ ในส่วนของช่วงล่างนะครับผมเป็นช่วงล่างอิสระสี่ล้อนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแท็กเฟอร์สันยึด สาม จุดนะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบ multi-link นี่ความนุ่มสบายเนี่ยจะแตกต่างจากตัว C Coupe C Coupe จะมีความแข็งกระด้าง ส่วน E Coupe จะมีความนุ่มสบายนะครับผม อ่ามาดูที่ด้านท้ายนะ ด้านท้ายรถของ อี สอง ห้า ศูนย์ Facelift นี่ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆแบบนี้ เอ๊เป็นไง เท่เลยนะผมเป็นดีไซน์สมัยใหม่นะครับ เป็นเส้นไฟเบอร์ออปติกนะครับผมในส่วนของไฟด้านท้ายนะ แล้วก็ความปลอดภัยก็จะมีกล้องมองหลัง มี park sensor กันชนท้ายนะครับ เป็นสปอร์ตปลายท่อคู่นะเป็นปลายท่อคู่แบบนี้เลย สวยมากนะครับ สวยมาก แล้วก็ที่ฝากระโปรงด้านท้ายนี่ก็จะมี ducktail นะครับ เป็น ducktail ติดมาจากโรงงานเลย นี่ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ แต่หลาย ๆ ท่านก็เอาไปติดเป็นตัว ducktail Kevlar กันใช่ไหม อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมความชื่นชอบของแต่ละท่านนะครับ ด้านบนหลังคานะฮะ เป็นหลังคากระจกนะ ทั้งบานเลยนะครับ เป็นหลังคากระจกแบบนี้ ดูหล่อมากๆนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีม่านบังแดดให้นะครับผมอ่าแต่ส่วนใหญ่เราก็จะติดฟิล์มทึบๆกันเพราะว่ามันร้อนนะฮะ เอในส่วนของด้านท้าย โคตรเฟี้ยวเลยนะทีนี้เรามาดูพื้นที่การวางของ นะครับเป็นรถสองประตู นะครับพื้นที่การวางของนี่มีให้แบบเหลือเฟือ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าเป็นรถสองประตูจะไม่มีพื้นที่ใส่ของ สำหรับ E-Coupe นั้น บอกเลยว่านั่งสี่คนก็ได้ขนของก็ดีนะ เนี่ยพื้นที่ด้านหลังคือกว้างมากนะครับใส่ถุงกอล์ฟนี่สบายๆเลยผมบอกเลย ใส่ถุงกอล์ฟสบายนะครับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่สบาย นะครับและเบาะด้านท้ายเนี่ยสามารถพับเก็บได้เพิ่มพื้นที่การขนสัมภาระได้อีก มันจะอเนกประสงค์ไปไหนเนี่ยรถสองประตูนะครับ เท่มากๆนะครับผม ในส่วนด้านท้ายมา เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ ด้านในของเจ้า E-Coupe ไฟก้อนเดียวนะครับผมเรียกง่ายๆแบบนี้นะเปิดประตูออกมานะครับผมคุณจะสังเกตได้ว่า ประตูเนี่ยเปิดได้กว้างแทบจะเก้าสิบองศาเลย นะครับแทบจะเก้าสิบองศาเลยถือว่ากว้างมากเลยนะการขึ้นรถลงรถอะไรนี่สะดวกสบายนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนตัวใหญ่คุณเป็นคนตัวเล็กนะครับผมขึ้นลงง่ายแต่ว่ามันจะมีข้อด้อยอย่างหนึ่งถ้าคุณจอดในลานจอดรถตามห้างสรรพสินค้านะคุณต้องหาที่จอดที่เขาเผื่อช่องจอดให้คุณหน่อยนะครับไม่งั้นเนี่ยประตูเวลาเปิดไปมันจะไปกระแทกคันด้านข้างนะครับผมว่ามันต้องใช้พื้นที่เปิดประตูค่อนข้างเยอะสำหรับรถสองประตูอันนี้คือข้อเสียอย่างเดียวของรถแบบนี้นะครับภายในการตกแต่งดูนะฮะ เป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ผสมกับหนังกลับอะคันทาร่า อันนี้คือหนังกลับอะคันทาร่าไม่ใช่ผ้ากำมะหยี่นะ เป็นหนังกลับนะครับผมเนี่ยสภาพสวยๆเลย สวยป่ะปีกเบาะไม่มีล้มนะฮะปีกเบาะไม่มีล้มคือคันนี้เจ้าของเขาดูแลดีนะครับ เจ้าของเขาดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดนะถึงเลขไมล์ถ้าคุณฟังแล้วมันอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่ารถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับผมคือรถสภาพสมบูรณ์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในสีสันอะไรเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมและอีกจุดไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือ นี่สาย belt สีแดง นะครับเวลาเราคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วคนที่เขามองจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยมันดูหรูมากนะครับมันดูแบบสปอร์ตมันดูเท่นี่ไงเป็นคาด belt สีแดงแล้วเป็นเบาะดำอ่ะมันดูแบบโหดูโคตรเฟี้ยวเลยแล้วเวลาเราสตาร์ทรถนะไอ้สาย belt เนี่ยมันจะเลื่อนออกมามันจะเลื่อนออกมาแบบนี้เลยสาวๆถ้าขึ้นรถคุณบอกเลยว่ากรี๊ดกราดนะครับ ว่ากรี๊ดกราดแน่นอนนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูฟังก์ชันนะครับในส่วนของฟังก์ชันเริ่มจากที่แผงประตูกันก่อนในส่วนของแผงประตูนี่ก็จะเป็นสวิตช์กระจกสวิตช์พับกระจกปรับกระจกปรับเบาะนะครับเป็นมาตรฐานของเบนซ์อยู่แล้วจะอยู่ที่แผงประตูแบบนี้นะครับผมหัวหมอนปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้า ฐานรองนั่งกระดกหน้ากระดกหลังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเป็นไฟฟ้าทั้งหมดมี memory จดจำนะครับสามท่านเลยนะ เฟี้ยวเลยสามท่านคันนี้ขับได้สามคนโดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัจฉริยะแน่นอนว่าต้องมีนี่ไฟอัตโนมัตินะครับ มีไฟอัตโนมัติให้นะครับผมการสตาร์ทรถเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับเบรกมือยังใช้เท้าเหยียบอยู่นะครับผมเวลาปลดล็อกก็เอามือดึงนะเป็นพวงมาลัยสามก้านสปอร์ตแบบนี้หุ้มหนังนะครับผมมีในส่วนของ paddle shift เอาไว้ shift เกียร์เพราะว่ามาพร้อมกับเกียร์เจ็ด speed นะครับมีปุ่มควบคุมรับสายโทรศัพท์ต่างๆที่พวงมาลัยนะครับผมมาตรวัดเรือนไมล์ยังคงเป็นแบบอนาล็อกแบบนี้ ตามสไตล์ Mercedes-Benz นะสมัยนั้นนะครับแค่นี้ก็ถือว่าทันสมัยมากๆแล้วนะฮะ ก็เท่มากนะครับผมในส่วนของเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยนะครับ เอเป็นเกียร์คอแล้วนะสำหรับรุ่นนี้ไฟก้อนเดียวนะครับในส่วนของตรงกลางนะครับผมก็จะได้หน้าจอ command นะครับผมที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับขนาดก็ถือว่ากำลังพอดีสำหรับการดูข้อมูลต่างๆนะครับผมลงมาจะเป็นนาฬิกาอนาล็อกช่องแอร์นะครับแล้วก็เป็นปุ่มควบคุมวิทยุฟังก์ชันต่างๆนะครับผมมีไฟผ่าหมาก hazard นะฮะอ่าแล้วก็มีในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Triple Zone ด้านหลังปรับอิสระด้านหน้าด้านหน้าปรับแยกสองฝั่งนะครับเป็นแบบสามโซนนั่นเองเนาะการตกแต่งเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยทั้งตัวเก๊ะคอนโซลกลางนะครับผมทั้งคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับทั้งแผงประตูนะครับเป็นสแตนเลสเลยนะครับสแตนเลสจริงๆถ้าคุณเปิดแอร์เนี่ยแล้วเอามือไปสัมผัสเนี่ยมันจะเย็นเจี๊ยบเลยเหมือนเหล็กเลยนะครับผมนะถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็น controller เอาไว้ควบคุมในส่วนของจอ command นะฮะส่วนด้านข้างคือโหมดการขับขี่มีให้เลือกสามโหมด sport manual แล้วก็ eco นะครับผมมีสามอันตรงนี้ นะในส่วนของที่พักแขนก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับผมไม่มีอะไรมากนะเวลาเราจะขึ้นด้านหลังนี่ เวลาเราจะขึ้นด้านหลังเนี่ยจะมี สลักตรงนี้นะครับเอามือเลื่อนปึ๊บ แล้วเบาะก็จะสไลด์ไฟฟ้าไปนะครับ เบาะก็จะสไลด์ไฟฟ้าไปเองแบบนี้คุณก็สามารถที่จะขึ้นลงด้านหลังได้นะครับผมและ E-Coupe เนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณสามารถที่จะนั่งโดยสารด้านหลังได้โดยที่ไม่อึดอัดมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกบานนี้สามารถปรับลดลงมาได้ เป็นไง เป็นรถคูเป้ที่ให้ความอเนกประสงค์มากเลยนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น C Coupe เนี่ยมันจะปรับกระจกด้านหลังไม่ได้นะครับแต่เป็น E Coupe เนี่ยมันปรับได้นะครับผมถือว่าดีมากๆนะแล้วก็เวลาเรากดรีโมทคุณสามารถเปิดกระจกทั้งสี่บานรวมถึงซันรูฟได้ด้วยนะครับแบบนี้ ผมยังไม่ได้เข้าไปในข้างในเลยผมยังไม่ได้กดสตาร์ทรถเลยแต่ผมสามารถเปิดกระจกทั้งคันได้เห็นไหมโดยกดผ่านรีโมทคอนโทรลอันนี้นะครับเป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้แค่นี้กดเปิดรถค้างเอาไว้กระจกทุกบานก็จะเปิดแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมนะฮะแล้วเรามาดูพื้นที่กันนะครับด้านหลังนี่ เบาะด้านด้านหลังนะครับผมสามารถนั่งเดินทางโดยสารได้ ผมจะให้ดูพื้นที่ว่างของช่วงเบาะระหว่างเบาะหน้ากับเบาะท้าย คุณจะสามารถวางเท้าวางขาได้นะครับสำหรับคนขายาวขาแบบตัวสูงอะไรเงี้ย หัวเข่าจะชนเบาะคู่หน้านะครับผมแน่นอนอยู่แล้วแหมจะไม่ชนก็ไม่ได้นะครับ มันจะชนแต่คุณนั่งได้นะถ้าเป็นคนตัวเล็กยิ่งสบาย หัวเข่าคุณไม่ชนแน่นอนนะครับผมอ่าเออแล้วผมขอแก้ไขข้อมูลนะคันนี้เป็นแอร์สองโซนนะ ด้านหลังไม่มีที่ปรับแล้ว ถ้าด้านหลังไม่มีที่ปรับแอร์นะผมต้องขออภัยตรงข้อมูลตรงนี้ด้วย ผมชอบจำไปสลับกับตัวไฟสี่ตา ไฟสี่ตามันเป็นแอร์สามโซนนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะสาย belt สีแดงยังมีอยู่นะ นี่สาย belt แดงนะครับ เบาะหนังกลับ Alcantara มาด้านท้ายด้วย ไม่ใช่มาแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเขาให้มาทั้งคันเลย ถือว่าดีมากๆนะครับผมตรงนี้ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีนะ เดี๋ยวผมจะปิดกระจกโดยที่ ผมไม่ได้เข้าไปที่รถนะครับผมผมจะกดปุ่มนี้เอาไว้ดูนะ กดค้าง นี่กระจก เลื่อนปิดนะครับผมรวมถึงหลังคาสลูปด้วย เห็นไหม สะดวกสบายมาก สิ่งเหล่านี้คือฟังก์ชันที่เขาให้มาในโมเดลไฟก้อนเดียวนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่อง มาเรามาดูห้องเครื่องกัน นี่นะ อันนี้แค่คันแรกนะล่อไปสิบกว่านาทีแล้ว นะครับ อ่าคันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้างนะ ห้องเครื่องอาจจะมีความซกมกสกปรกหน่อยนะครับ มาห้องเครื่องคันนี้คุณจะเห็นว่าเขาใช้เครื่องยนต์รหัส เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะครับผมพละกำลังของเครื่องยนต์รหัสนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะ มาพร้อมเกียร์ เจ็ด สปีดที่คอพวงมาลัยนะครับ เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่พละกำลังเหลือเฟือนะครับผมใช้งานในเมืองใช้งานนอกเมืองนี่คือสบายขับออกต่างจังหวัดอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมในโหมด comfort ทั่วไปนะ แต่ถ้าคุณขับในโหมด Eco นะครับผมก็จะประหยัดมากกว่านี้นะ ก็จะอยู่ประมาณเกือบ อ่าเกือบ สิบแปด โลลิตรนะครับผม แต่ว่ามันก็หวานเย็นนะ การขับขี่แบบนั้นนะอ่าก็ประมาณนี้ประมาณ สิบ กลางๆนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร ถือว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยนะครับผมอ่าแล้วช่วงล่างนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะนุ่มกว่าตัว C Coupe นะครับท่านใดที่เคยขับ C Coupe มาน่าจะรู้ว่ามันกระด้างมากนะครับในส่วนของ E class นี่จะนุ่มนวลมากกว่านะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็หลายท่านจำสับสนกับ อี สองร้อย อี สองร้อย เนี่ยเป็นรหัสเครื่องเดียวกันนะครับผมคือ เอ็ม สองเจ็ดสี่ เหมือนกันแต่ว่าเขาให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกันนะครับมันก็จะต่างกันที่แรงม้าแรงบิดเท่านั้นเองนะ ก็ให้เป็นข้อมูลไว้ประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของโครงสร้างไม่ต้องห่วงสวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังแน่นอน นะครับก๊อปการันตีเลยสวยมาก นะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวไฟก้อนเดียว เรามาดูโฉมก่อนหน้านี้สิ นี่ โฉมก่อนหน้า ก็คือไฟสี่ตานะครับผมและคันนี้ได้อัปเกรดเกียร์เป็นเกียร์เจ็ด speed แล้วนะครับผมสังเกตตรงไหนถ้าเป็นเกียร์เจ็ด speed นี่ฮะผมจะชี้ให้ดู นิ้วชี้อยู่ไหนนี่ ไฟ daylight ด้านล่างจะเป็นขีดตรง ก่อนหน้านี้จะเป็นตัว L คว่ำนะอันนี้คือจุดสังเกตง่ายๆนะครับก่อนหน้านี้จะเป็น L คว่ำแต่คันนี้เป็น แอล อี ดี แบบตรงแน่นอนเกียร์เกียร์เจ็ด speed นะครับผมอ่าไฟสี่ก้อนเท่ไหมจริงๆแล้วตัวถังแพลตฟอร์มเนี่ยเหมือนกันนะ เหมือนกันนะครับผมขนาดตัวรถความกว้างตัวรถฐานล้อเท่ากันทั้งหมดนะครับต่างกันเรื่องของการตกแต่งเปลือกกันชนหน้าฝากระโปรงเท่านั้นเองนะครับในส่วนของด้านข้างอะไรก็แทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับผมอ่ะคันนี้นะฮะ อี สองร้อย นะครับผม ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด ไฟสี่ก้อนเกียร์เจ็ด speed นะครับเป็นเกียร์เจ็ด speed นะต้องย้ำก่อนเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเขาชอบมาแบบว่ามาแซวว่าโหพี่รุ่นนี้ยังขายเท่านี้อยู่เฮ้ยคุณดูก่อนคันนี้เกียร์เจ็ด speed ไม่ใช่เกียร์ห้า speed นะเกียร์เจ็ด speed นะดูราคากันใหม่นะดูราคากันใหม่นะครับผมนะคันนี้นะครับไฟสี่ก้อนไฟหน้าก็ยังเป็นไบซีนอนอยู่นะครับยังไม่ได้อัจฉริยะเหมือน แอล อี ดี เมื่อสักครู่นี้นะนะคันนี้นะครับผมก็มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผมนะด้านล่างเป็นไฟ daylight นะครับด้านหน้ากันชนมี park sensor เช่นเดียวกันกระจังโครเมียมสีเงินแบบนี้นะครับการตกแต่งก็จะเป็นแพ็กเกจ เอ เอ็ม จี เช่นเดียวกันนะนี่ในส่วนของล้อนะครับผมนี่ให้ดูล้อล้อลายเดียวกันเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นสีดำปัดเงานะครับเป็นล้อลายเดียวกันขนาด สิบเก้า นิ้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นสีดำปัดเงาแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับในส่วนของจานเบรกนะครับนี่จานเบรกด้านหน้าเป็นแบบสปอร์ตเจาะรูแบบนี้นะครับเป็นแบบสปอร์ตเจาะรูนะครับผมอ่าแต่ด้านหลังเป็นแบบเรียบนะครับจะแตกต่างจากเมื่อกี้ที่เป็นเจาะรูทั้งสี่ล้อนะครับผมนี่นะไซส์ยางอะไรเท่ากันหมดนะนี่ด้านข้างนะครับผมสวยมากนะกระจกมองข้างไฟเลี้ยวก็จะเป็นลักษณะเดียวกันคือ แอล อี ดี แบบนี้ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมใช้ของเดิมตั้งแต่รุ่นแรกนะครับถัดมาที่ด้านท้ายนะถัดมาที่ด้านท้ายนี่ด้านท้ายนะครับผมไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันแต่ว่าไม่มีในส่วนของ fiber optic นะเป็น แอล อี ดี แบบเม็ดๆแบบนี้นะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะเป็น แอล อี ดี แบบเป็นเม็ดๆเรียงกันนะครับผมแต่ถ้ามันเป็นโมเดลใหม่เนี่ยมันจะเป็น fiber optic เป็นเส้นนะครับ อ่านี่คือดีไซน์ที่ต่างกันนะครับกล้องมองหลังมีเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าความปลอดภัยเวลาเราถอยจอดจะเป็นยังไงนะฮะเหมือนกันส่วนเปลือกกันชนด้านท้ายนะครับคันนี้เป็นปลายท่อเดี่ยวนะฮะ เป็นปลายท่อเดี่ยวไม่ใช่ปลายท่อคู่นะ อ่าก็ยังเป็นโมเดลเก่าอยู่นะครับผมไม่ใช่เป็นโมเดลเก่าเป็นโมเดลเดียวกันแต่เป็นการตกแต่งแบบเก่านะต้องบอกอย่างนี้ถ้าบอกว่าเป็นโมเดลเก่าเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันคนละมันคนละโฉมกันมันคนละโมเดลกันจริงๆมันคือโมเดลเดียวกันแต่มันต่างกันเรื่องของการตกแต่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของพื้นที่เก็บของนะครับ พื้นที่เก็บของเนี่ย เท่ากันเลย นะครับ เท่ากันเลยเพราะว่าตัวถังเดียวกันไง เนี่ยตัวถังเดียวกันนะครับผมสามารถวางของเก็บของได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยวางของเก็บของได้เหมือนกันเบาะพับได้เช่นเดียวกันนะครับ เบาะพับได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมเหมือนกันหมด ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับการปิดฝากระโปรงก็ใช้มือเหมือนกันนะครับผมไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้า นี่ด้านข้างสวยมากนะครับสวยจริงๆเรามาดูภายในนะครับผมมาดูภายในว่ามันแตกต่างอะไรกันตรงไหน เปิดประตูนะครับ คันนี้จะเป็นภายในเบาะหนังสีแดง นะ เป็นภายในเบาะหนังสีแดงนะครับผมพวงมาลัยสามก้านเฮ้ยเหมือนกันเลย เนี่ย คุณดูผิวเผินนะผิวเผินนะเหมือนกันนะครับดูแบบกว้างๆนี่ ผิวเผินเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ดูว่าอะไรมันต่างกันนะครับในรุ่นนี้ อี สองร้อย นะครับผม เอ เอ็ม จี สวิตช์กระจก เหมือนกันนะครับออโต้สี่บานพับไฟฟ้าปรับกระจกข้างเหมือนกัน เบาะนะครับมีระบบ manual ไม่ใช่ระบบ manual ระบบ memory อ่าสามจุดเหมือนกันหัวหมอนไฟฟ้าพนักพิงไฟฟ้าเบาะรองนั่งกระดกหน้ากระดกหลังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับการตกแต่งเป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันแต่คนละลายนะครับสแตนเลสอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีลายอะไรนะครับผมจะไม่ได้มีกราฟิกลวดลายเนาะนะทีนี้มันจะต่างกันตรงไหนเครื่องเสียงครับ คันนี้ถึงจะเป็นปีเก่าปีสิบสองแต่ได้เครื่องเสียง Harman Kardon นะ ไอ้คันเมื่อกี้เป็นเครื่องเสียงพรีเมียมเฉยๆนะ อันนี้เครื่องเสียง Harman Kardon มีสัญลักษณ์แปะอยู่ที่ลำโพงตรงนี้ นะครับ เนี่ยนี่คือความแตกต่างอย่างที่หนึ่งนะครับอ่าการสตาร์ทรถคันนี้ต้องใช้กุญแจเสียบเป็นกุญแจแบบแม่เหล็กเสียบบิดสตาร์ทนะครับผม ไฟหน้าออโต้เปิดปิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้เป็น Bright Xenon นะครับในส่วนของมาตรวัด มาตรวัดตรงนี้จะเป็นเรือนไมล์สีดำนะตรงกลางก็จะมีจอแสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับ แบบนี้ ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ นะแต่นาฬิกาอนาล็อกเนี่ยจะอยู่ที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะไม่ได้แยกออกมา นี่นะนาฬิกาอนาล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัย สามก้าน นะครับ มีปุ่มรับสาย มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ มี paddle shift เหมือนกันนะครับผม นี่ paddle shift จะอยู่ด้านหลัง นะครับ เหมือนกัน และก็เกียร์เป็นเกียร์เจ็ด speed เหมือนกันแต่ว่า ในรุ่นนี้เกียร์จะอยู่ที่คอนโซลกลางนะครับ เมื่อสักครู่เกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยฝั่งขวา แต่อันนี้เป็นเจ็ด speed เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าอยู่ที่คอนโซลกลางนะครับผม การดีไซน์ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนิดนึงนะครับ นี่ แล้วก็ตัวเบาะนะครับผมก็จะมีสวิตช์ปรับเบาะตรงนี้ เอาไว้ปรับพวกปีกเบาะนะครับ ด้านหลัง เนี่ยจะมีให้ค่อนข้างละเอียดกว่านะครับ จะค่อนข้างละเอียดกว่าเมื่อคันสักครู่นี้ คันสักครู่นี้จะไม่ได้ละเอียดขนาดนี้ นะครับ คันนี้จะละเอียดกว่า คือปรับ ปีกเบาะด้านล่าง ปีกเบาะด้านบน ด้านหลัง ด้านล่าง ด้านหลัง ด้านบนนะครับ เนี่ย ปรับได้ละเอียดกว่านะครับผม ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับ เป็นเครื่องเล่นจอ COMAND เท่ากันนะครับผม นี่เป็นจอ COMAND เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีควบคุมเช่นเดียวกัน เห็นว่าปุ่มเปิมต่างๆ นี่คืออยู่ในตำแหน่งเดียวกันหมดนะฮะ ม่านหลังไฟฟ้ามีเหมือนกันนะครับ อ่ามี controller เหมือนกันนะครับผม แต่เก๊ะพักมือเนี่ยตรงเนี้ยเก๊ะกลางเนี่ยจะดีไซน์แตกต่างกันนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีแดง หนังทั้งตัวไม่มี Alcantara นะ เป็นหนังทั้งตัวแบบนี้ นะครับ สีแดงเบาะสวยมาก คันนี้เบาะสวยนะครับผมแล้วก็ได้พรมเข้ารูปแบบเป็นหนังทั้งคันเลย เวลาเรามองไกลๆเนี่ยภายในจะดูเรียบร้อยมาก เห็นไหม ภายในจะดูเรียบร้อยมาก การพับเบาะขึ้นลง นะครับ มีสลักให้ตรงนี้เช่นเดียวกัน พับปุ๊บ ก็จะเลื่อนไฟฟ้านะครับ จะเลื่อนไฟฟ้าหลบให้เรา แล้วก็เราก็ก้าวขึ้นตรงนี้ได้นะครับผม โคตรดีเลยนะ ทีนี้มาดูเบาะด้านท้าย นะครับ ตัวเบาะด้านท้ายเนี่ย ดีไซน์เหมือนกันเลยนะครับ เป็นดีไซน์เดียวกันนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมขอหยิบกุญแจก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ กุญแจ เป็นรูปทรงเดียวกันนะครับผมแต่ผมจะทำแบบเมื่อสักครู่นี้ให้ดู ก็คือ กดปลดล็อกค้างเอาไว้ ดูซิกระจกลงไหม ไม่ลงเห็นไหมฟังก์ชันรีโมทไม่มีเท่ากันนะ มีไม่เท่ากัน ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันรีโมทจะกดเปิด ไม่ได้ เห็นปะ กระจกไม่ลงนะครับผม อ่า อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับผมระหว่างสองคันนี้นะ นี่ ด้านท้ายนะครับ ก็ดีไซน์เบาะเหมือนกันนะครับผมต่างกันเรื่องของวัสดุการตกแต่ง เท่านั้น พื้นที่การวางขาวางของอะไรเงี้ยก็เท่ากันหมดนะครับผม นะ ก็ถือว่าเรียบร้อยระดับหนึ่งเลยอ่ะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมเปิดห้องเครื่องตรงนี้ที่เดิม นะครับ เปิดตรงนี้ นี่ มา เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับผม ห้องเครื่อง นี่นะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะครับผม พละกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า ไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะ แต่ถ้าเป็นตัว อี สองห้าศูนย์ ใช้รหัสเครื่องยนต์เดียวกันคือ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง เหมือนกันแต่แรงม้าเขาจะเยอะกว่าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างรหัส อี สองร้อย กับรหัส อี สองห้าศูนย์ นะครับผม ส่วนของอย่างอื่นนี่ก็คือใกล้เคียงกันเหมือนกันหมดนะครับผมผมสังเกตมาหมดแล้ว อี สองห้าศูนย์ มันจะได้รู้สึกว่าจะได้แอร์ตอนหลังมั้งสำหรับไฟสี่ก้อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอามาบอกกล่าวกันเนาะในส่วนช่วงล่างนะผมด้านหน้าก็เป็นแท็กฟอร์สันยึด สาม จุดเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังเป็น multi-link นะครับ เป็นอิสระสี่ล้อเช่นเดียวกันนะครับผมถือว่าดีมากๆนะ ในส่วนของการดูแลรักษาก็ดูแลไม่ยากนะสำหรับโมเดลนี้นะครับผมรหัส เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นี่ก็ไม่ได้มีเรื่องปัญหาจุกจิกอะไรมากมายนะครับผมอู่ทั่วไปที่ซ่อม Mercedes-Benz อยู่แล้วเขาสามารถดูแลรักษารถให้คุณได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเข้าศูนย์บริการนะถ้าเข้าศูนย์ก็เตรียมเงินไว้ขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำประมาณ ไม่ไม่ไม่ควรจะต่ำกว่า สามหมื่น บาทในการเข้าศูนย์รอบหนึ่งนะอันนี้ก็บอกไว้นะครับแต่ถ้าเป็นอู่ทั่วไปนี่ก็ราคาประหยัดลงมาเยอะเลยนะครับผม คุณไม่ต้องห่วงนะขับเบนซ์จะซ่อมแพงขับเบนซ์ขับแคมรี่ขับอะไรก็แล้วแต่ถ้าถึงเวลาซ่อมมันซ่อมเท่ากันหมด นะครับมันซ่อมเท่ากันหมดมันไม่ได้มีความแตกต่างกันโดยมีนัยยะอะไรมากมายนะครับก็จะประมาณนี้นะนี่ ในส่วนของโครงสร้างนะครับผมรับประกันความสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังแน่นอนนะอันนี้การันตีโดยก๊อฟเลยนะครับเพราะว่าผมดูมาแล้วสวยจริงนะครับผมนี่ เครื่องยนต์นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับสองคันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมทั้งสองคันนี้เนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับผมสองคันนี้ถามว่าอะไรน่าใช้มากกว่ากันอันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับผมว่าเลือกแบบไหนเพราะว่าช่วงราคาเขาต่างกันอยู่นะครับผมโดยคันไฟสี่ก้อนเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถปี สองพันสิบสอง แต่ได้เกียร์เจ็ด speed เหมือนกันนะครับผมคุณอย่าลืมนะต่างกันที่แรงม้าแล้วก็รหัสเครื่องยนต์นะครับผมเพราะใช้รหัส เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะครับส่วนไฟก้อนเดียวราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบสี่ นะครับผมคันนี้เนี่ยก็จะได้ความสดใหม่มากกว่านะครับผมได้หน้าตาที่ดูทันสมัยมากกว่านะครับผมแต่อย่างอื่นนี่ก็คือใกล้เคียงกันนะครับก็คือใกล้เคียงกันแทบจะทั้งหมดเลยตรงนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วว่าจะเลือกตัดสินใจกับคันไหนนะครับผมเพราะว่าราคามันก็มีผลในการตัดสินใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอฝากไว้สองคันนี้นะครับผมสนใจติดต่อมาได้เบอร์เดิมเลยนะผมขึ้นให้ด้านล่างตลอดทั้งคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยและท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกด subscribe สั่นกระดิ่งในช่องให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับครั้งหน้าจะพาไปดูรถสวยว่าจะเป็นรุ่นไหนก็คอยติดตามเอาไว้วันนี้ผมกอล์ฟ ภาษีวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ